สวัสดีครับ นี่คือ TENKI ore นะครับ ด้วยความที่ผม ดูคลิปพี่ <laughs> yamatum นะครับ แล้ว ผมเนี่ย เฮ้ย น่าสนใจ เอารถyoutuber มาแต่ง ผมเลยทักไปขอพี่เขา ว่าผมขอมาทำบ้างได้ไหม พี่เขาบอกว่าได้ โอเค เพราะฉะนั้น เราจะมาทำกันนะครับ ซึ่ง รถคันแรกของคลิปนี้ที่เราจะมาแต่งกัน ไม่ใช่หน้านี้สิ ที่เราจะมาแต่งกันนะครับ เขาเพิ่งถอยมาสดๆ เป็นรถสีขาวหรือ Toyota gt86 นะฮะ FT86 หลายที่หลายๆคนเรียกนะครับ เป็นรถของพี่yamatumนั่นเอง ก็จะทำฉลองที่พี่เขาให้เราก่อนแล้วเราค่อยไปทำช่องอื่น ครับ ขอบคุณพี่มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ Toyota gt86 นะครับ ใช้ทำงานร่วมกับเขาเรียกอะไรเขาโคกันกับ Subaru นะครับ จะมีคู่ขนานกันระหว่าง จะมีคู่ขนานระหว่าง Toyota gt86 กับ Subaru BRZ นั่นเองซึ่ง <laughs> Forza Horizon Toyota เพิ่ง ภาค 4 นะครับ Toyota เพิ่งอัพมาไม่กี่คันเอง นี่ไม่เชื่อเปิดให้ดู มีเท่าที่เห็นนะครับ เราก็ยังมีรถที่ต้องไปทำ อีเวนต์เพิ่มอีก นะครับ อย่างเช่น AE86 หรือรถส่งเต้าหู้ หรือว่า มาไอ Supra Mark ที่ 3 นะครับ ปี 92 1992 เจนก่อน Mark 4 เป็นเจนปัจจุบันนั่นแหละ เจนที่เรารู้จักกันดีนะครับ ไม่ใช่เจนปัจจุบันนั้นนะ ไม่ใช่เจนที่มันเป็น เจน 2020 ที่ใช้ Z4 นะ เป็นเจนของช่วงปลาย 90 นะ โอเค เพราะฉะนั้นในเกมเรามี Subaru เราจะ จัดไปแต่งให้เป็น รถพี่yamatumกันดีกว่านะครับ เป็น Toyota gt86 สีขาวเดิมๆเลยนะครับ เราจะมาแต่ง performance เครื่องกับเปลี่ยนโฉมหน้าของ BRZ ให้เป็น gt86 สักเล็กน้อยเราจะมาได้มาแล้ว เราซื้อเรียบร้อย เรามาส่องกันหน่อยสิ เปิดไฟสิ ง่าดูไฟเดย์ไลท์นั่นสิ โคตรแจ่ม ห้องเครื่อง นี่ไงล่ะ ด้วยความที่ Subaru กับ Toyota จับมือกันนะครับ เราจึงได้เครื่อง Boxster สไตล์ Subaru มา นี่ไงล่ะ อ๋อ Boxster ใหญ่ๆเลย มันจะมี Toyota เขียนอยู่ข้างบน C 4 4 S เนี่ยครับ มันจะเป็น Toyota C4S Boxster แล้วก็ Subaru นั่นเอง อ๋อ ห้องเครื่องแน่นๆ สุดยอด ดูซิดูซิเปิดประตูทุกบาน มี wide body ด้วยนะ นี่ห้องเก็บของใช้ได้เอาการเลยนะครับสำหรับรถสปอร์ตรถทรงคูเป้ ที่อัดได้4ที่นั่ง นี่อัดได้4ที่นั่ง โอเคเราจะไปแต่งกัน มา อันดับแรกเลย เราจะเปลี่ยนเครื่องดีไหม4 ลิตร F6 เนี่ยน่าสนใจF4 Turbo ก็น่าสนใจไม่เป็นไรครับเราจะใช้เครื่องเดิม ยัดเทอร์โบดีกว่า ช่วงนี้หน้าหนาวขับสีไหมไม่ต้องไม่ต้อง นี่เราจะอัดให้สุด บอกเลยรถพี่ต้องแรง <laughs> เฟี้ยวแน่นอน เริ่มรวนแล้ว ไม่ใช่คอมนะผมเนี่ยเริ่มรวนแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น พี่เขาอุตส่าห์ให้มาทำได้โอ้โหโคตรดีใจเลย โอ้ยขอบคุณพี่อีกทีหนึ่งนะครับนี่เบรกเราเป็น racing drift ไหมไม่เราเอาเป็นโช้ค race ก็พอไหม drift มันเตี้ยกว่า ขอ drift แล้วกันเอาเตี้ยๆไปเลย โครงในไม่ต้อง ช่วงนี้หน้าหิมะเอาเป็นยางสโนว์ก่อนแล้วกันนะครับ แม็กไม่ต้องนะครับตอนนี้อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนละ อ๋อเรามาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงให้มันดูเป็น รถให้มันเหมือนของพี่yamatum o เป็นสปอร์ตพอ ไม่ต้องเอาให้โตโต้ลงไปก่อน นี่มาแล้ว part อันเนี้ยเหมือนอันนี้เหมือนคล้ายๆ อันนี้ไม่ <laughs> อันนี้ อันนี้ก็ใกล้เคียง อันนี้ก็ได้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันไหนดีวะ คิดไว้อยู่หลายอันเลย อันนี้แหละ work ที่สุด perfect มา ความจริงก็ลำเอียงกับอันนี้เฮ้ยอันนี้มันก็ดูเดิมดี แถมไว้ข้างนี้ข้างล่างมานิดหน่อย เอาไงดีบักตุน อันนี้แหละ เฮ้ย ลืมกด ตุ สปอยเลอร์ไม่ต้องนะครับ เอาสปอยเลอร์เดิม เอ๊ะ รถพี่ เดี๋ยว ตูดก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม คิดหนักอีกแล้ว นี่เลย เพราะรถพี่เขา มีเกาะที่ตูดนิดหน่อย ด้านข้างนะครับ เขาก็มีเหมือนกัน รถพี่ ก็เป็นเกาะนี้ดีกว่า สวยดี ไอ้นี่ก็สวย แจมโบเดีย นี่ เรียบร้อยนะครับ สำหรับรถของพี่ yamatum ของเรา เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างนอกกันเลยว่ารถจะเป็นยังไง ไป โอ้ มาแล้วนะครับ Toyota gt86 สีขาวของพี่ yamatum ขับหลัง เหมือนเดิม ปัดเลย <laughs> อย่างสวย นี่ เป็นรถที่ ผมรู้สึกว่าใช้เป็นรถบ้านก็ดีนะครับ ใช้ซิ่งก็ได้ รู้สึกเป็นรถที่โอเคสุดยอดเลยแหละ เพราะผมก็ชอบอะชอบระดับหนึ่ง นี่เป็นไง แรงไหม นี่ เราจะไม่เอาไปอัด top speed นะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ เราจะเอามาขับดูซิมันเป็นยังไงมั่งเฉยๆ อู้ เข้าโค้งดี นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเป๋เป๋ หน้าหนาว หน้าหนาวเลยเป๋ อย่างเข้ารถสีขาวหิมะ จะไทยไม่มีหิมะนะ สไลด์ออกนอกข้างถนน ปัดแล้วปัดแล้ว นี่ อย่างสุดยอด นี่ดูภายในกันมั่ง ตัดซูบารุออกแปะโตโยต้าเข้าไปแทนนะครับ จังหวะนี้ <laughs> เสียงเทอร์โบ ถ้าฟังดีๆจะมีเสียงเทอร์โบอย่างแจ่ม
You have arrived at your destination.
เราจะขับไปขึ้น บนภูเขากันนะครับ เราจะเอาไป drift เล่นกัน ก่อนไป drift คุมรถให้อยู่ ยังอยู่ดีมีสุขทุกอัน นี่ บอกเลยเครื่องเดิมก็แรงอยู่แล้ว เปิดมา NA ยัดเทอร์โบเข้า สุดยอด ไม่เอาหิน ไม่เอาขอบกำแพง นั่นแหละ นี่ ในชีวิตจริงนี่ชุดแต่งเยอะเขา ชุดแต่งเขาเยอะมากเลยนะสำหรับ GT86 โอ้โห ถ้าผมโตขึ้นก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมใฝ่ฝันเลยแหละ เพราะว่าชุดแต่งเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราจะมาดู กันนะครับ ตอนนี้หนทางผมอีกยาวไกล นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันมีโฉม GT86 ของที่เป็น Minor Change นะครับ อันนั้นก็สวย Minor Change เนี่ย แต่ว่าในเกมเนี่ยไม่มีชุดแต่งนี้ให้ ก็ยังไม่มาเนาะ สุดยอด คุมง่ายอยู่นะครับสำหรับขับบนหิมะ ถ้าคุมอย่างนี้แสดงว่าขับบนถนนไม่ลื่นนี่สุดยอดเลยแหละ นี่ไงล่ะ ดิฟออก ไม่ได้ไม่ได้เลย เราต้องกลับไปแก้ตัว เราไม่ยอมแพ้ นี่ ไปเลย ซูบาโตโยต้า <laughs> พิชเชอร์ นี่ แต่ไม่สุดโค้งเรามาได้เท่านี้นะครับ อ๋อมี Forza Horizon Live เอาไปป่วนกันหน่อย
Okay, player one.
ไกลไหม
Plotting your route to the Forzathon Live event now.
10.3 เรา จะตัดภาพไปที่นู่นทันทีครับ 3 2 1 วู้ เราตัดภาพไปที่นู่นทันทีครับ 3 2 1 go วู้เรามาถึงพอดี เฉียดฉิวเขาไปกันหมดแล้วครับเราต้องตามเราไปแล้ว
Turn left.
ฮึบ นี่
In 400 meters, turn right.
เข้าโค้งสวยๆนี่ไงล่ะ มองกี่ทีก็สวย สุดจริงๆ
Turn right.
Forza Life นะครับ ผมจะอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ Forza Life ก็คือ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คนในเซิร์ฟเนี่ย มาทำคิดซะว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันเป็นมินิเกมนะครับ ก็คือ ร่วมกันทำแต้ม ซึ่งพอเราได้เล่นเนี่ย ครบ 3 อันนะครับ เราจะได้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะ 30 Forza ก็จะเอาไปสามารถสะสมเพื่อไปแลกรถประจำสัปดาห์ได้นะครับ เป็นไงล่ะ นี่เมื่อกี้ท่อ พุด ไกลอยู่นี่หว่า 2 กิโล ถึงว่าไม่ขับลัดกัน ไม่ได้ไม่ได้ เราเอารถ พี่แกมาเราต้อง ขับอย่างดีดีสิ <laughs> นี่ หลบแบบดิจิตอล ชนแบบ ชื่อ อย่าบอกนะว่า จริงด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รถปัดเล็กน้อย เล็กน้อย เอารถมาเละเทะหมด โค้งนี้ต้องได้ โค้งนี้ต้องได้ จังหวะนี้ต้องมาแล้ว ชืบ เราจะเริ่ม จากโค้งนี้ อ้าว
Get to round
<laughs> ขอบคุณทุกคน
In 100 meters, turn right.
ไกลไหม อยู่ไหนวะ
In 400 meters,
ทางนู้นไอ้ป้าขี่รัดละกัน
turn left.
คำนวณทางมาให้สกไกลเลย ออฟโรดก็ได้แต่ชีวิตจริงไม่ได้นะครับขี่เอามาขี่
Recalculating route.
<laughs> ช่วงล่างไป ขี่เหมือนเป็นรถออฟโรดอะไม่ใช่เป็นรถสูงเป็นรถสูงอันนี้รถเตี้ยระดับนึงอะดูดิ
In 400 meters,
ขูดเล่นอะกระจางพัง แล้วเรื่องจริงอะ
turn right.
แต่นี่คือเกม
Turn right. In 100 meters,
ปึ๊บ นี
turn right.
่ หลบแบบดิจิตอล ขับแบบดิจิตอล สกินสกอร์ นะ กรุ๊ปนะครับ นี่ สุดยอด ดิฟเล็กๆน้อย ลอยเล่นไหมลอยเล่น วู้ นี่ไงล่ะ เราจะต้องลอยนะครับเพื่อทำแต้ม ความเร็วระดับนี้ ยังดีที่ลอยได้ เฮ้ยโอ้โหเละ <laughs> เละเลย วู้ ทำอะไรกันน่ะ นี่อันนี้ นี่ เพียบ รถเพียบ อเวทาดอร์อเวทาดอร์ว่าวะเมื่อกี้ น่าจะใช่อเวทาดอร์นะ เฮ้ยเมื่อกี้มีฟอร์ดฮูนิแกนด้วยนะครับ เมื่อกี้พูดช้าไปนิดนึง อันนี้อเวใช่เดอเวทาดอร์หรือดิวโล จำไม่ได้เห็นจางๆขับก้อยแล้วมันจาง เฮ้ยอะเฮ้ย มองไม่ทันอีกแล้วอะ ตั้งใจจะมาดูรถชาวบ้านอย่างเดียว นี่ฮูนิแกนลอยไปแล้วสุดยอด เฮ้ยชุบ เล่นท่าเล็กน้อย เอ้ยแต่มันนอกกรุ๊ป ถ้าสวยเอาไปคะแนนเต็ม10-1เจ้าคือใครขอตามได้ไหม อ๋อ Lexus LFA แต่ว่า เราไม่มี เจ้าเหรอ ไอ้ Lamborghini Centenario หรือเปล่าจำไม่ได้ที่เป็น Hot Rod ใน Transformer
In 200 meters,
เราไปรอบ 3กันอยู่ ตรงนู้นเหรอ
turn right.
เราก็ขับมาทางนี้ขอรัดนะครับ
Recalculating route.
ขอมุดหน่อยมุดหน่อย เอ้ย ลัดเลาะรอบบ้านอันนี้ลัดเลาะไปทั่ว พังรถชาวบ้าน เฮ้ย ต้องไม่โดนเฮ้ย <laughs> โดนจนได้ เออไงล่ะยังไม่ทันได้ไปช่วยชาวบ้านทะเบียนก็หาย ไม่ต้องพูดถึงสภาพรถเลยกระจกหน้ายังอยู่ดีเอ้ยไม่อยู่แล้ว อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่ ดูจากจำนวนรถวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วนี่ สีได้
Turn around when it is safe to do so.
คะแนนทอง เฮ้ยเมื่อกี้ซิลเวียเอ้ย ซิลเวียฟอร์มูล่าทิฟว่ะสุดยอด เฟอร์ก็มานะครับน้องเฟอร์รารี่
Turn around when it is safe to do so.
จังหวะนี้แหละเราต้องทำระยะความเร็วไกลๆวิ่งแบบเร็วๆเพื่อที่เราจะทำการวัดความเร็วให้เราเป็นแต้มนะครับ ไปเลย GT86 นี่ปิ้วสุดยอด
Complete. Congratulations!
สุดยอดนะครับเราก็จะได้ Forzathon มาแล้ว นี่นะครับวิธีการ แลก Forzathon ไปที่ Festival Playlist แล้วก็มาตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ที่โหลดอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 1,015 นะครับ อาทิตย์นี้นะครับจะเป็น Chevrolet Super Sport แล้วก็ Porsche 194 สุดยอด เราจะเอาไปวัดความเร็วกัน ไหนดูซิเราจะมาดูกันว่า Toyota GT86 ที่เราแต่งแบบรถของพี่ yamatum เนี่ยจะสุดแค่ไหน เราจะเอานะครับ 3 2 1 ไป นี่เกียร์2 เกียร์3 เกียร์450โดยประมาณ เกียร์580โดยประมาณ เกียร์600 200แล้วครับ200เราต้องคุมเข้าโค้งก่อนอย่าเพิ่ง <laughs> 200 ตันแล้ว300 318 ทางลงล่ะ ดันถึงไหม19ครับ20 21ทางลาดสุดยอด เราจะเอาที่318นะครับ ไหนเราจะวิ่งให้สุดไฮเวย์ เราจะเอารถพี่แกวิ่งให้สุดไฮเวย์ใช้อย่างคุ้มค่า วิชึบชึบหลบแบบจิตเต้า นี่ สุดยอด เป็นรถ สำหรับผมนะ เป็นรถที่แบบควบคุมง่ายมาก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ channel ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดู คลิป ต้นฉบับ ของทำรถตามyoutuber ที่ช่อง YamatumO นะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ช่องพี่เขาไปดูช่องพี่เขาเยอะๆสนุกครับผม ก็บ๊ายบาย อย่าลืมดูสุ่มของท้ายคลิปเด้อเราจะมาหมุนกัน ดูสิได้อะไร เห็นลางๆ เฮ้ยโห ได้เงิน 15,000